วิวาห์ล่ม แหวน สิบ ล้านก็รั้งไม่อยู่ คฤหาสน์ หนึ่งร้อย ล้าน 'ปู ไปรยา' ชวดได้เป็นคู่สะใภ้ 'ชมพู่' รวยแค่ไหนจ่ายเงินเดินพรมแดงเอง 'ปู ไปรยา' ฉลองให้ตัวเองอีกก้าวที่สำคัญกับฝันที่เป็นจริง ครอบครองอพาร์ตเมนต์ใจกลางนิวยอร์ก ช่วงนี้กำลังฮอตสุดๆฉุดไม่อยู่จริงๆ สำหรับนางเอกสาว 'ปู ไปรยา' หลังโกอินเตอร์แบบเต็มตัวเซ็นสัญญาเข้าสังกัดกับเอเยนซี่ระดับโลก โดยเธอนั้นได้ร่วมงานดังหลายๆงาน รวมถึงเดินพรมแดงอวดความสวยปังที่เทศกาลหนังเมืองคานส์ที่ผ่านมา อีกไม่นานคนไทยจะได้เห็นเธอโลดแล่นบนรันเวย์แบรนด์ดัง รวมถึงถ่ายแบบแฟชั่นอีกมากมาย สาวปูโพสต์ภาพอวดอพาร์ตเมนต์ของตัวเองที่อยู่ใจกลางนิวยอร์กซิตี้ เฉลิมฉลองกันเบาๆ กับก้าวแรกที่ตั้งใจในการทำงานต่างประเทศอย่างจริงจัง ซึ่งเธอนั้นบอกว่า First apartment abroad Today was a life dream come true ความฝันเป็นจริง รอตอนต่อไปนะคะทุกคน แต่งานไทยรับเต็มที่นะคะ พร้อมลุยค่ะ ติดต่อมาเลย ที่ผ่านมา strong มาก ไม่ hurt ไร้น้ำตา ประกาศเลิกโน้ตวิเศษ ขอให้เวลากับตัวเอง ย้ำไม่เสียดายสะใภ้หมื่นล้าน ต่อมามีลุ้นแต่งงานจากแฟนใหม่ แมทธิว บราค คุกเข่าขอแต่งงานพร้อมสวมแหวนเพชรเจ็ดกะรัต เหมือนเป็นการมั่นตีตาจองไว้ก่อน แต่ 'ปู ไปรยา' ก็ออกมายอมรับว่า ตอนนี้ตนกับแมทธิวลดสถานะลงจริง เมื่อถามว่าตอนที่ปูถอดแหวนคืนแมทธิว ฝ่ายชายมียื้อบ้างไหม ปูกล่าวว่าเขาไม่ได้ยื้อ เขาเป็นผู้ชายที่มีศักดิ์ศรี เป็นขาประจำสาวไทยบนพรมแดงคานส์ไปแล้ว สำหรับนักแสดงสาว 'ปู ไปรยา' สวนดอกไม้ ยอมรับว่าเธอต้องหมดเงินเป็นล้านไปกับการเดินพรมแดงในเทศกาลหนังแห่งนี้เลยทีเดียว เพราะว่าเราออกงานทีเราไม่มีสปอนเซอร์นะ ปูไปคานส์ทีปูต้องซื้อชุดซื้อทุกอย่าง ค่าตั๋วเครื่องบิน จ่ายค่าช่าง ไปทริปหนึ่งเป็นล้าน ไปคานส์ต้องเสียเงินด้วยหรือ แต่เราไม่ยอมลงทุนมันจะมีกระแสได้อย่างไร ถูกไหม